ค่ะ <laughs> อันนี้นี่พบกับน้ำหอมกันทิพย์กีฬา <laughs> เสียงโหนเดียวกันกับพ่อฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป เสียงดังเลยแบบฮะพี่น้ำทิพย์กินนมเหรอ พี่ทิพย์นอนกินนม ฮะ <laughs>
สะอึก
อืม
ให้ลูกไปเผื่อลูก จิ๊ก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 น้ำหอมกงจิกน้ำหอมกงจิกยิ้มให้แฟนคลับหน่อยลูก แฟนคลับได้เร็วพี่ว่าปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้ะ
แปะ สะอึกแล้วกินนมกินนม
นมอยู่ไหนขอนมหน่อย
น้ำทิพย์
สวัสดีค่ะแฟนคลับลูก
นี่ค่ะ กินนมอยู่
แมงมุม
<laughs> แมงมุม เอาส
รับดู
สวัสดีค่ะก่อน บอกบอกก็ได้สนะสวัสดีค่ะ พูด
ยุบมาแล้ว
มาแล้ว ไฟดับ
จับ
ไฟดับฝนตกไงฟ้าห้องไฟดับเนาะ เดี๋ยวพอ
เร็ว ออกกำลังกายเร็วออกกำลังกายพ่อพ่อเร็ว เร็วเร็วออกกำลังพ่อพ่อเร็ว
ฝน แล้วซื้อซื้อออกกำลังกายพร้อมพ่อดู
ออกกำลังพ่อพ่อกัน ออกกำลังกายพ่อพ่อกัน
พ่ออ้อ
เอออะไรอะไรนะ
พ่อไปรีนี่ผูดไปบอลนะ
อะไรนะสิละพ่อพ่อเออ
โอ้เสียงฟ้าห้อง
อันนั้นที่ได้เบิ่งเนาะ
ไรพ่ออ่อแล้วนี่
โอ้เดี๋ยวเผาใส่อยู่ไอเอาเอาไก่พ่อเบิ่งเอสเลย
ทีวีเป็นบ่
สิละเสือ เอ็ดู เออ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวซิทอัพ จ้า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 
พ่อไปอออีพุ่นบ่ น้ำหอม
อาซิดับเร็วอาซิดับเร็ว
เขาบรีนั่นน่ะได้ทิพย์ แสบออกกำลังกาย
ไม่แม่นแนวเดี๋ยวรู้ เปิดน้ำหอมเบิก
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ทำเป็นไหม เร็วนั่งสวัสดีก้มหัวด้วยลูก <laughs> เสียบขี้ดื้อ ออกกำลังกาย จบปะลูกออกกำลังกายแล้วกันเอ้า
ซิทอัพเฮ้ยเขาก็เอาขาไปล็อกคุณเหรอลูก
มีพอเศร้า
เอาเล่นเล่นเขาจะคล้องเลยเขาจะคล้องค่อยระเบิง ยานพอยานลิ้น เบิ่งหอมก็ได้
พอไม่ลิ้นทิบลิ้นเลยลูก
ว้าว
เอ้า
หัวฟ้าจะเนาะ เอาพอจับซิทอัพมาอ่ะ
มีแม่นสไลเดอร์เลยลูก
ขาขาขา
เอ็นเนี่ยพ่อนะเอ้า
อ่ะ อ่าเอา
ขามีเธอ
อ่าเอามือมือภาษาไทยทอย อ่ะพ่อจับขาให้เอาเอ็นลงไป
เธอละกากระตุกหล่อเนาะ
จื้อจิ้มจิ้ม เอามือเอามือเอามือภาษาไทยทอย มือมือภาษาไทยทอย
เอามือเสื้อคอข้างหลังนะลูก
เออ เออพอจะฝึกให้เป็นนักฆ่าแต่เด็ก
เอา
ฆ่ามดฆ่าแมงเออเออเอาไหนแล้วเอาชิดอัพเออ ชุบ อันหนึ่งอ่ะ
เออ
ชุบสอง ชุบสาม อ่ะรู้รู้มันละเมอ คิดดื้อของพ่อ
ถ่ายนะคนกันนะ ยิ้มหวานออกกำลังกายกับยิ้มหวานนะ
ของจิกของพ่อ เอาอีกบ่ มีเมื่อยบ่ลูกเอาละมะ
ตกเด้
เอา
มีเศร้าว่าจะเนี่ย
จะพร้อมแทนคุณแม่นะฮะ
ออกกำลังกายแทนแม่แม่ไม่มีเวลาอ๋อแม่โอน
แม่ค้าจะกิน
จะแสบหมอแทน
พอแล้วลูก
มีเศร้าบ่ตัวนี้เอ้า
โอ้โหฟาด
เห็นดูเอฟเดียวเป็นบ่ มีกายังวะ ไปเบิ่งน้องผู้น้องความผู้เดียวแล้วผู้
อาจจะไปไหม
พ่อพาเอส
มาละพาเอสอาจิเอากระป๋องอาจุหนึ่ง
น้องโอ้ตกตกตก
สอง
ติ่งหู
สาม
<laughs>
อาจี
ยา
ว้า
โอ้ขอโทษเดี๋ยว
ว
น้องหอม หอมความผู้เดียวบ่ลูก ความเก่งนะคู่มือนี่น้องหอมสามเดือนเหลืออีกหกมือก็ครบสี่เดือนความเก่งเลย
พวกเก่งของพ่อวาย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 ค่ำแล้วลูก
ความปุ๊บเลยบ่เลย
ค่ำแล้วลูก วาย คิดดื้อ เดี๋ยวความไปผือพ่อมองขาไว้ก่อนเออ
พี่น้ำทิพย์สไลเดอร์สไลเดอร์อยู่บ้านมันมีไหลแล้วมันติดแพมเพิร์สที่ติดคนที่มันแล้ว
ไปอย่างนั้นมาเด้อ
<laughs> มันเหนียว
นอน
ตกเด้ตกเด้ อ่ะบายบายแฟนคลับก่อนแจกออกกำลังกายก่อนนะคะบอกดู บายบายค่ะ เอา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  มันละหลุมได้ด้วย
ตึง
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 คือ คืออีพ่อกำลังค่ะ
นั่นคืออีพ่อ แต่ตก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  มันละตกรู้ จริงน้ำหอมกับพ่อยอกันคุณ หอม ตาอี
น้ำพริกน้ำพริกไปทางไหน
เอาเอา มันพริบไม่เศร้าเลยเอ้ยออกกำลังกายไม่เศร้าแล้ว เนาะ
เอาพอพอลูกมามาพ่อพ่อเก็บพ่อเก็บไว้พอแล้วพอแล้ว ถอยถอยไปหาน้องพอแล้ว เราตีแล้วอย่าดื้อเลย
อืม
ไปไปเลยมันจะติดเข้าไป
อืมอืม ให้เสื้อไอ้พ่อไอ้พ่อรู้
ไม่ให้
แม่มีให้หรือแม่ละให้ไอ้ผัว
บาย
บายบายค่ะ บอพร้อม บายบายค่ะ ทิพย์กินไข่ทอด